ครับสวัสดีครับ สวัสดี หนูน้องๆที่กำลังชมอยู่ณตอนนี้นะครับ ผู้ที่กำลังหัดเริ่มแต่งเพลงนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะนักดนตรี สมัครเล่นนักดนตรีมือใหม่ นะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะคุยกัน ถึงเรื่องของ ทฤษฎีดนตรีอีกเช่นเคย นะครับ โดยจะ เข้าไปในเรื่องของ การสร้าง intro โดยการใช้ ทำนอง จาก คอร์ด โน้ตจากคอร์ดโน้ตจากคอร์ด เอามาสร้างเป็น intro การสร้าง intro ด้วยโน้ต ในคอร์ด ใช่ โอเค
Okay.
ทำนองคืออะไร ทำนองมันก็คือ ไปฟัง
ทำนอง อังกฤษ เมโลดี้ คือความต่อเนื่องของโน้ตดนตรีที่เรียงร้อยอย่างเหมาะสมการใช้เสียงสูงเสียงต่ำเสียงยาวเสียงสั้นนำมาปะติดปะต่อกันเป็นชุดทำนองยังต้องมีจังหวะเป็นส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ ทำนองที่ดีต้องมีความหมายมีเสียงที่สมดุลและมีเอกลักษณ์สร้างความประทับใจให้แก่ผู้ฟัง
Okay. Yeah.
เริ่มแรกก็คือนักดนตรีที่เพิ่งเริ่มหัดเล่นนะครับ อย่างน้อยๆต้อง ตีคอร์ดเป็นนะครับ ตีคอร์ดเป็นซะก่อนรู้จักคอร์ด C G C D E minor นะครับ เป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับ เพราะนั้นเราจะไม่เกริ่นกันยาวในเรื่องของทฤษฎีคอร์ดนะครับ ให้ปวดหัว นะครับ อาจจะนิดหน่อยนะครับ ย้อนความไปสักนิดหน่อยว่าในคีย์ C มีคอร์ดอะไรบ้างนะครับ ตัวไหนเป็น major ตัวไหนเป็น minor นะครับ ตัวไหนเป็น diminish แล้วก็วันนี้จะพูด เลยเถิดไปถึง อะไรคือ 7 นะครับ อะไรคือโน้ตลำดับที่เท่าไหร่นำมาใช้ได้ไหมนะ ไปดูกันในคลิปนี้ครับ ครับสำหรับตัวอย่างนะครับของเพลงที่เล่นให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็น คอร์ดที่อยู่ในบันไดเสียง C major นะครับ ซึ่งก็ประกอบด้วยคอร์ด C คอร์ด A minor คอร์ด F แล้วก็คอร์ด G นะครับ เป็น 4 คอร์ดพื้นฐาน อย่างง่ายๆนะครับ ที่หนูๆน้องๆหรือว่านักดนตรีสมัครเล่นนะครับ ควรรู้จักไว้นะครับ ในบันไดเสียง C major เนี่ย ก็จะมีโน้ตอยู่ทั้งหมด 7 ตัวนะครับ ประกอบด้วย C D E F G A B ทั้งหมด 7 ตัวนะครับ อีกทีนะครับ C คือโน้ตโด D คือโน้ตเร E คือโน้ตมี F คือโน้ตฟา นะครับ G คือโน้ตซอนนะครับ เสียงซอนนะครับ A คือเสียงลา นะครับ B คือเสียง ทีนั่นเองนะครับ จำง่ายๆ จำได้หรือยังครับ ทีนี้ไปฟังแล้วก็ไปดูนะครับ โน้ตที่ใช้อยู่ในทำนองเพลงนี้อีกครั้งหนึ่ง ไปฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ คอร์ด C จะประกอบด้วยโน้ตอยู่ 3 ตัวหลักๆนะครับ โดยพื้นฐานของคอร์ดนะครับ ก็คือโน้ต C นะครับ โน้ต E แล้วก็โน้ต G โดมีโซนะครับ ง่ายๆนะครับ โดมีโซนะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วสำหรับใน ทำนองตัวอย่างที่เล่นให้ฟังไปนะครับ มันก็มีโน้ตอยู่ใน คอร์ด C นะครับ ชัดๆเลยก็คือ ตัว โซ โด นะครับสองตัวนี้นะครับ ฟังนะ เห็นไหมสองตัวชัดๆ ไอตัวหลังสุดอย่าเพิ่งไปสนใจมันนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายใน ท้ายๆครับแล้วสำหรับในคอร์ด A minor นะครับที่มีโน้ตเชื่อมโยงสัมพันธ์ต่อมาจากคอร์ด C นั่นก็คือ โน้ตตัว C นะครับ ในคอร์ด A minor ประกอบด้วย 3 ตัวโน้ตเช่นกันก็คือโน้ต A C แล้วก็ E นะครับในคอร์ด A minor นะครับจะมีโน้ตสัมพันธ์กับคอร์ด C อยู่2ตัวโน้ตก็คือ โน้ต C กับโน้ตมีนะครับ โดมีซอน กับลาโดมีเพราะนั้นจะมีโน้ตสัมพันธ์กันอยู่2ตัว มาดูซิว่าทำนองที่ ผมเล่นไปเมื่อตอนต้นนั้นนะครับมัน มีตัวอะไรบ้างนะครับ ในคอร์ด A minor เนี่ยที่เล่นนะครับก็จะมีโน้ตตัวเดียวที่สัมพันธ์กันอยู่ในที่นี้คือ โน้ตตัว C นะครับ และสำหรับในคอร์ดชุดที่3นะครับของเพลงนี้นะครับก็คือ คอร์ด F นะครับคอร์ด F เนี่ยจะมีโน้ตสัมพันธ์ กับคอร์ด C กับคอร์ด A minor หรือในสเกล C major เนี่ยอยู่แค่ตัวเดียวนะครับก็คือโน้ตตัวโดนะครับหรือตัว C นะครับ ดังนี้นะครับ ก็เป็นคอร์ด F โน้ตตัวสุดท้ายเป็นโน้ตตัวซอนจะไม่ได้อยู่ในคอร์ด F นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีว่ามันคือโน้ตอะไรนะ และคอร์ดชุดสุดท้ายนะครับของเพลงนี้ก็คือคอร์ด G นะครับซึ่งอยู่ในสเกล C major นะครับ โน้ตในคอร์ด G นะครับจะมีโน้ตสัมพันธ์ร่วมกับคอร์ด C ก็คือโน้ต G เนาะเป็นโน้ต G เพียงตัวเดียวนะครับที่จะเล่นนะครับ ฟังนะครับ มีโน้ตโดมีโน้ตโดเข้ามาด้วยมีโน้ตโดเข้ามาด้วยเป็นโน้ตตัวที่3ลำดับที่3อีกทีนะ ทีโด เห็นไหมครับเข้ามาด้วยนะครับ นั่นแหละครับก็คือการใช้โน้ตในคอร์ดนะครับมาสร้างทำนอง นะครับ intro เพลงเพราะๆที่เราอยากได้นะครับ ที่เราหัดแต่งนะครับ ทีนี้ ก็ยังเหลือข้อสงสัยอยู่อีกข้อหนึ่งว่าเอ๊ะแล้วมันมีโน้ตตัว เรนะครับมีเสียงเรแล้วก็มีโน้ตตัว D เข้ามาใน ทุกคอร์ดนะครับ แล้วก็ยังมีโน้ตนอกคอร์ดอื่นๆนะครับมีโน้ต G เข้ามาในคอร์ด F นะครับด้วยนะครับ เอ๊ะทำไมกันนะครับ ในคอร์ด C นะครับ ในคอร์ด C มีเสียง เรนะครับ หรือโน้ตตัว D เข้ามาด้วย ในคอร์ดเนี้ย เราบอกว่ามันมีแค่โดมีซอนนะครับ แล้วก็มันก็คือ C E G มีโน้ตอยู่แค่ 3 ตัวอยู่ในคอร์ด นี่ว่ามันมีโน้ตตัวเรมาได้ยังไง โน้ตตัวเรนะครับ หรือว่า ตัว D เนี่ย มันเป็นโน้ตลำดับที่ 2 ของคอร์ด C โน้ตลำดับที่ 2 ของคอร์ด C นะครับ โดเรมีฟาซอเห็นไหมครับ โน้ตลำดับที่ 2 นะครับ C D นะครับ ตัวนี้เราเรียกว่า tension นะครับ เป็นโน้ตนอกคอร์ดเราเอามาสร้าง tension เพื่อให้เกิดเสียง นะครับ เพื่อให้เกิด ความ เกลาเพื่อให้เกิดความ นุ่มนวลลงนะครับ ให้อารมณ์ที่มัน อุ่นๆนะครับ อุ่นๆนะครับ สีน้ำตาลเห็นไหม สีน้ำตาลเป็นคล้ายๆกับความระลึกความคิดถึง เห็นไหมครับ น่าจะเป็นไปได้ สำหรับใครที่ฟังแล้วจินตนาการออกไปเป็นอย่างอื่นก็ว่ากันไปนะครับ ไม่ผิดนะครับ เห็นไหม โดกับเรอยู่ด้วยกันได้ไหมครับ ถ้าฟังไม่ชัดเราเพิ่มตัว G เข้าไปอีกตัวหนึ่ง เห็นไหม นะครับ โอเคนะครับ เข้าใจนะ เป็นโน้ตลำดับที่ 2 ของคอร์ด C ครับผม ครับสำหรับในคอร์ด A minor นะครับ A minor ชุดที่ 2 เป็นคอร์ดชุดที่ 2 ของเพลงนี้เนี่ย ก็มีโน้ต นอกคอร์ดเช่นเดียวกันก็คือโน้ต G นะครับ เอาเสียง G หรือเสียงซอนเนี่ยเข้ามาสร้าง tension เห็นไหมครับ ซึ่งตัว G เนี่ยจะเป็นโน้ตลำดับที่ 7 นะ เป็นโน้ตลำดับที่ 7 ของ A minor นะครับ ลาทีโดเรมี ฟาซอลเห็นไหมครับ เนี่ยมีโน้ตลำดับที่ 7 ลาทีโดเรมีนะครับ แล้วก็ฟาซอนตัวที่ 7 โน้ตลำดับที่ 7 นะครับ เอามาทำอะไร เอามา นี่เขาเรียกว่าโน้ตเซเว่นนะครับ เซเว่นเอามาเกลาความแข็ง A minor ธรรมดา A minor ชัดเลย นะครับ ถึงแม้จะเป็น minor นุ่มลงแล้ว แต่ก็ เราสามารถใส่ คอร์ดเซเว่นเข้ามาให้มันนุ่มลงได้อีก เห็นไหมครับ เกิดความรู้สึกอะไรไม่แน่ใจ ใครฟังแล้วได้ความรู้สึกแบบไหนก็แบบนั้นแหละครับนะ แล้วแต่คนฟัง เห็นไหมนะครับ มาฟังชัดๆเป็นโน้ต2ตัว จะมีหรือไม่มีก็ได้โน้ตสุดท้ายเป็นโน้ตตัวเรเหมือนกันยังเอามาใช้อยู่ สาเหตุที่เอาโน้ตตัวเรมาใช้อยู่เพราะว่า เหมือนเป็นการเล่าเรื่องต่อเนื่องจากคอร์ด C นะครับจากคอร์ด C ให้ยังมีโน้ตตัวเดิมอยู่นะครับ เห็นไหม ก็อาจจะกัดนิดๆแต่ก็ไม่ถือว่า ถ้าฟังโดดๆอาจจะแป่งๆแต่ว่าพอรวมๆกันแล้วก็ ฟังดูดีนะครับใช้ได้นะครับเป็นการเล่าเรื่องต่อเนื่องมาจากคอร์ด C นั่นเอง มาฟังความต่อเนื่องนะครับของคอร์ด C ไปหาคอร์ด A minor กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ไป A minor เห็นไหม สองคอร์ดนี้จะมีโน้ตร่วมกันอยู่นะครับเป็นตัวเล่าเรื่องเดี๋ยวไปคอร์ดชุดต่อไปเลยครับ ในคอร์ด F จะ เหมือน เปลี่ยน เขาเรียกอะไรอ่ะ เปลี่ยนพ็อปนิดนึงเปลี่ยนพ็อปหนึ่งในระหว่างทางเดินฉากเก่าๆมันซ้ำแล้วนะครับจากโดเรนะครับ ก็เป็น เห็นไหม สร้างสีสัน ใหม่ๆนะครับสร้าง prop ใหม่ๆในฉาก นะครับ สำหรับในคอร์ด F นี้นะครับก็ ประกอบด้วย ฟาลาโดถูกไหมครับ F A แล้วก็ C นะครับโน้ตที่ใช้เป็นพื้นฐานก็คือโน้ต C นะครับแต่ว่าในที่นี้ ก็จะมี เสียงซอนหรือว่าโน้ต G เนี่ยเข้ามาด้วยนะ นะครับ เห็นไหมครับ ตัว G เนี่ยก็เป็นโน้ตลำดับที่2ของคอร์ด F ถูกไหม ฟาซอนลาทีโดเห็นไหมครับ ฟาก็คือตัว F ซอนก็คือตัว G เห็นไหมเป็นโน้ตลำดับที่2อยู่ในคอร์ดนี้นะครับเรานำมาใช้ เห็นไหม ย้ำอีกที ทีนี้ โน้ตในคอร์ด G นะครับ โน้ตนอกคอร์ดก็จะเป็นโน้ต C นะครับหรือเสียงโด เห็นไหม โน้ต C เนี่ยเป็นเหมือนเป็นทำนองเชื่อมโยงเป็นพระเอกมาตั้งแต่แรกแต่ว่าพอมาเป็น ในคอร์ด G นะครับในคอร์ด G กลายเป็น tension นะครับกลายเป็น tension ซอลลาทีโดเป็นโน้ตลำดับที่4นะครับ โน้ตลำดับที่4ของคอร์ด G นะครับ เห็นไหม เรามีทีที่อยู่ในคอร์ดอยู่แล้ว สอนทีเล่นะครับเรามีทีที่อยู่ในคอร์ดอยู่แล้ว โซ ทีทีที ทีทีโน้ตทีอยู่ในคอร์ดอยู่แล้ว ครับเราเติมโดเข้าไป ไหมครับ โซ ทีโด ไหมครับ เพราะนั้น ในคอร์ดสุดท้ายนี้คือคอร์ด G นะครับก็มีคอร์ด C เป็น tension นะครับ รวมๆแล้วพอเข้าใจไหมเอ่ย เห็นไหมครับว่าการสร้างทำนองเนี่ยมันไม่ได้ยากนะครับไม่ได้ว่าอุปโลกโน้ตมาจากที่ไหนลอยฟ้ามานะครับ มันเป็นพื้นฐาน ของคอร์ดที่เราเล่นนั่นเองนะครับ เรานำโน้ตนะครับ ในคอร์ดและนอกคอร์ดนะครับเช่น ตัว second ตัว seven นะครับมาใช้ นะครับอย่างที่ใช้ให้เป็นตัวอย่างให้ชมกัน นะครับ โน้ตตัวที่2ลำดับที่7นะครับนำมาใช้ เพราะนั้น ไม่ได้ยากเลยนะครับสำหรับการสร้างทำนองโดยใช้โน้ตในคอร์ดและโน้ตนอกคอร์ด นะครับ ใครอยากได้ความรู้เพิ่มเติมก็ สามารถ ฝึกฝนนะครับแล้วก็ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ คาดว่าความรู้ที่ให้ไปนะครับก็น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ มือกีตาร์นักดนตรีสมัครเล่นนะครับนักแต่งเพลงที่เพิ่งเริ่มหัดแต่งเพลง นะสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ